I'll give you love, give my love every day.
กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Dino นะครับ
Wow.
เป็นช่องเล็กๆครับ ช่องเปิดใหม่ไม่ได้มีอะไรครับ ไม่มีสาระไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยครับ มีแต่ความปัญญาอ่อนติ๊งต้องไปวันๆนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคน ผมขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ทุกวันนี้ผมนั่งตัดคลิปวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง โอเคครับ เพื่อทุกคนผมทำได้อยู่แล้วครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับที่ผมจะเล่น Valorant นะครับ เราจะไปเล่นในโหมดนี้ครับ วางระเบิดครับ สิบสาม แมตช์นะครับ ไปดูครับจะรอดหรือจะร่วงไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคน
Wow.
เราเข้ามาในเกมแล้ว <coughs> วันนี้ผมจะมาโชว์ฝีมือ โชว์ฝีมือแบบโหดๆให้ทุกคนดูนะครับ ไม่รู้จะโหดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่ผมเล่นนะครับทุกคน แต่ผมเชื่อว่ารอบสองครั้งนี้ผมน่าจะไม่ธรรมดาทุกคนรอดูฝีมือผมได้เลย แต่เน็ตผมนี่สิทุกคนมันไม่ไหวอะครับ แต่ถือว่าเป็นการต่อให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถึงเน็ตผมจะไม่ไหว แต่ฝีมือผมอะไหวแน่นอนครับ เป็นการต่อให้ศัตรูครับ อันดับแรกเราไปซื้อปืนนี้แล้วทุกคน เราน่าจะเป็นฝ่ายกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเริ่มนะครับ โอ้โอเน็ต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 โอเคครับทุกคน ผมขอตั้งใจ โอเคครับแตกหนึ่งครับทุกคน
Nice.
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันหายตัวได้ทุกคน โอ้โห โอ้เพื่อนเราก็เดินตุ้งตั้งตุ้งตั้งเลยครับ โห โอ้โห แตกหนึ่งครับทุกคน
Spike down A.
แตกหนึ่งครับทุกคน เฮ้ยทุกคนเจอครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมอ่อนให้เฉยๆนะ ครับ
Thirty seconds left.
เดี๋ยวแบบมันจะไม่สองต่อสองครับทุกคน
One enemy remaining.
เห็นไหมยังไง ก็เพื่อนผมเก็บได้อยู่แล้วครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับ
Spike down, attacker spawn.
ซ้ายมือมาครับทุกคน
Obscuring vision.
You're done.
Reloading.
ทุกคนครับ A จะเข้านะครับทุกคน
Spike down B.
Stay down.
เป็นไงครับทุกคนผมบอกแล้ว
Wow.
ว่าผมเอาจริงแล้วครับรอบนี้ ทุกคนครับอยู่ขวามือครับกำลังวางครับทุกคน เฮ้ยทุกคนตัวฟรีครับ
One enemy remaining.
Night night, my ult's ready.
โอ้ยโอ้ยทุกคน มันยืนรอผมอะครับทุกคนผมนึกว่ามันตั้งผมได้ยินเสียงมันตั้งระเบิด ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากออกโรงเองให้เพื่อนจัดการนั่นไงผลไหมผมบอกแล้วทุกคน
My own style way I
ให้เพื่อน เราได้เล่นบ้างเดี๋ยวมันจะแบบ เราจะเด่นเกินอะแบ่งเพื่อนเด่นบ้างอะน้องๆ เอาทุกคน เอไม่มีคนกันเลยครับ มีเราคนเดียวนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยคน หลบก่อนครับจังหวะนี้ เราเจ็บมากครับเราต้องหลบก่อนครับ เอเยอะมากครับ โอ้โห นั่งทำไมล่ะถ้ามันไม่นั่งเมื่อกี้แล้วมันหัวแตกแล้วครับน้องๆโอ้ยมันไม่น่านั่งเลยครับ ผมเล็งหัวไปแล้วครับเมื่อกี้ พลาดพลาดครับพลาด เป็นไงครับทุกคนสกอร์ผม สี่หก บอกแล้วแต่อย่าให้ผมเอาจริง ตาหน้าเดี๋ยวผมจะเอาจริงรอบนี้จริงๆแล้วครับเปิดอันติเลยครับทุกคน เปิดอันติเลยครับ เสียงซ้ายมือมีครับทุกคน เห็นหนึ่งตัวครับทุกคน ผมเห็นหนึ่งตัวครับทุกคน
One enemy remaining.
เป็นไงครับทุกคน อยู่ด้านบนครับทุกคน
Last player standing.
เฮ้ยทุกคน โอ้โหเกือบแล้วทุกคน นิดเดียวครับ <laughs> มีดไม่โดนแล้วเป็นไงครับบอกแล้วอย่าให้ผมเอาจริงอะครับไม่อยากจะโม้ครับ บอกแล้วอย่าให้ผมออกโรงเองครับ โอ้ย เกินไป สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัดคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับผมเหนื่อยมากครับสวัสดีครับ